อ้วนนะ ส้มปลานี่ครับส้มปลาตองกายนี่ครับที่ว่าห่อใบเตยมากครับ เนื้อมันขาวดีครับพี่น้อง บ่มีก้างครับพี่น้องกินสบายๆเลยครับ
คำเตือน เนื้อหาในการทำอาหารที่พี่น้องได้รับชมอาจบ่คือที่หมู่เจ้าเคยเฮ็ดมาแต่ทางใด ให้พี่น้องเข้าใจ พ่อครัวเพิ่นยังใหม่ ยามเฮ็ดแนวกินอาจสิมีอาการงึกๆงักๆ พ่อครัวบ่ได้เมาแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง
กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้พบกับบ่าวแจ็คมุมมัมบ่าวแจ็คมุมมัมก็มีเมนูนำเสนอครับเป็นเมนู ตำบักหุ่ง ทอดปลาส้มพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็สิมากับเมนูอีสานพื้นบ้านบ้านเฮาครับนี่ครับเป็นตำบักหุ่งครับพี่น้องครับอ่านี่ครับตำบักหุ่งครับ มากับเมนูครับทอดส้มครับเป็นทอดส้มปลาตองกายบ้านเฮาพี่น้อง ก็สิมีทอดส้มอยู่แบบ สองสามอย่างพี่น้องอย่างแรกนี่ครับเป็นใบตองครับเอ้ยบ่แม่นครับ อย่างแรกนี่ครับเป็นใบเตยพันธุ์ครับพี่น้องหรือว่าอยู่บ้าน หม่องที่ผมไปซื้อมาเขาเอิ้นว่าสายเดียวครับส้มปลาสายเดียวพี่น้องแหนะครับอันนี้ก็จะมีข้อดีครับเป็นใบเตยครับพันกับสีเฮ็ดให้เวลาเราทอดครับบ่ติดกระทะแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยเพิ่มมานำครับพี่น้อง แล้วก็แบบที่สองครับอันนี้ครับเป็นส้มปลาตองกายกันครับพี่น้องอันนี้เป็นแบบ เป็นแบบเส้นครับเส้นยาวพี่น้องอันนี้ก็สิกินแบบเวลาพันครับพันกับตำบักหุ่งครับพันกับข้าวปุ้นครับมันดี ได้อรรถรสในการกินมากครับ แล้วครับอันนี้เป็นแบบที่สามครับอันนี้เป็น ส้มปลาแบบเป็นตอนเป็นก้อนพี่น้องปั้นก้อนมาครับอันนี้ก็สิแบบแบบบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบบดมาแล้วครับพี่น้องอันนี้เป็นตอนๆครับพี่น้องเฮ็ดเป็นก้อนมาสมกันครับทอดมาสามแบบเลยครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาครับ ผักที่หลากหลายครับอย่างแรกเป็นผักกาดหินครับพี่น้องปลูกเองครับผักกาดหินแต่บ่หินครับอันนี้พ่อน้ำพ่อปุ๋ยพี่น้องงามผักขนาดพี่น้อง อย่างที่สองก็เป็นผักกาดแบบธรรมดาครับผักกาดกระจอนครับพี่น้องอย่างที่สามครับก็เป็นผักคะน้าพี่น้องคะน้าปลูกเองครับปลอดสารพิษครับพี่น้อง แล้วมาครับขนมจีบพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเลยครับ มาครับพี่น้องประเดิมคำแรกครับพี่น้องอันนี้ครับเป็น ส้มปลาครับพี่น้อง นี่ส้มปลาปลาตองไก่ทอด เคี่ยวตำหุ่งพี่น้อง ตอนนี้หิวข้าวแห้ง นี่ครับขออนุญาตมุมมากเลยครับคำแรกพี่น้อง อืม ส้มปลาพอดีครับพี่น้องพอดีสมๆพี่น้อง กินกับตำหุ่งนี่เข้ากันดีขนาดพี่น้อง มากครับวันนี้ บ่จากสีแก่สายเดียวได้ครับพี่น้องสายเดียวส้มปลาครับพี่น้อง มันเป็นใบเตยพี่น้อง ทอดกับสีหอมใบเตยครับแล้วก็ ป้องกันบ่ให้มันติดกระทะนั่นครับพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้อง เนื้อขาวๆพูนๆเลยครับ อืม คุยแต่บะหุ่งนะครับพี่น้อง อืมครับ เนียนๆเลยครับพี่น้องครับเนี่ย พี่น้องท่านใดบ้านกินข้าวซอยมาครับมากินตำบักหุ่งทอดปลาส้มกับบ่าวจักพี่น้อง ขออนุญาตแกมกับผักเลยครับพี่น้องผักมันกรอบดีเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง คำนี้พี่น้อง พันกับส้มปลา นี่แหละครับ นี่ครับขนมจีนพันส้มปลาครับ จ้ำกับน้ำตำบักหุ่งมีบ่ล่ะครับน้ำโอ้ยแขนเบิดพี่น้อง ตำบักหุ่งมันดูดน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ เนียนๆครับ อันนี้เป็นส้มปลาที่สามพี่น้อง อันนี้เป็นส้มปลาเป็นเป็นตอนนะพี่น้องตอน มะปั่นก่อนครับ นี่ครับ อืม ใส่ก็ตำบักหุ่งพี่น้องอืมครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับพี่น้อง คุยใส่ก็ตำบักหุ่งนะครับ นี่ครับส้มปลาครับ กระสับพี่น้องท่านไหนนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของเจ๊าะแจ๊ะchannel ครับก็ฝากพี่น้องไปกดไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวจ๊ะด้วยนะครับเวลาบ่าวจ๊ะลงคลิปพี่น้องได้บ่พลาดความแซ่บไปพร้อมกับบ่าวจ๊ะพี่น้องขึ้นจากคลิปนี้ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งทอดปลาส้มพี่น้อง ส้มปลาที่บ่าวจ๊ะไปได้มาครับบ่าวจ๊ะกลับบ้านอุดรธานีครับพี่น้อง มีตลาดท่าปลาพี่น้องขายพวกส้มปลาครับมีขายตลอดปีพี่น้อง สมมุติก็สิขายอยู่ กิโลละร้อยครับหรือว่าเป็นขีดละสิบบาทพี่น้องสำหรับส้มปลาตองกลายครับพี่น้อง นี่ครับ ซื้อมาก็ฟ้าวกินครับเดี๋ยวมันจะส้มกันครับพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง คำนี้พันผักพี่น้อง กินกับผักก็กรอบครับพี่น้อง กินกับส้มปลาก็แซ่บครับพี่น้องเลือกบ่ถูกเลยครับพี่น้อง เลือกบ่ถูกอีหลีครับ ไหนๆก็เลือกบ่ถูกครับใส่ทั้งสองเลยครับพี่น้องสองอย่าง ครับ ส้มปลาครับ ใส่กับผักพันข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้โหเนี่ย อืมเนี่ยครับเสิร์ฟใส่น้ำข้าวปุ้น ผมไหมครับพี่น้อง นี่ครับเสิร์ฟใส่น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง เยี่ยมๆมาสิครับพี่น้อง กินกับส้มปลา อืม โอ้ยเหลือเถิดเนี่ยจังหน่อยด้วยครับพี่น้อง ย่อยครับย่อย โอ้โหกินอะไรเนาะพี่น้อง มันย่อยครับ อืมน้ำครับ น้ำแบบตำบักหุ่งมันแข็งพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำครับ ตำบักหุ่งดูดไปหรอก อ้วนเนี่ย ส้มปลานี่ครับส้มปลาตองไก่นี่ครับที่ว่าห่อใบเตยมากครับ เนื้อมันขาวดีครับพี่น้อง บ่มีกลางครับพี่น้องกินสบายๆเลยครับ อืมน้ำตำบักหุ่งจะเป็นขาดแค่พี่น้อง เนื้อขาวดีขนาดพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องครับที่รับชมคลิปบาจากจะมาถ่ายคลิปพี่น้องคลิปนี้ก็เดินทางจนมาคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิป ตำบักหุ่งทอดผสมครับเอาไปเจอกันพี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ